คือที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเป็นเรื่องฐานะค่ะ ครั้งแรกที่บ้านทางนู้นน่ะไม่ได้ให้การยอมรับเรา ครั้งนี้หนูก็คิดว่าหนูจะเลือกคนที่มีฐานะใกล้เคียงกับเรา
อืม
คือขอแค่นี้เลยเรื่องหน้าตาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตัดไป
ค่ะ
แรกๆก็ดีค่ะ แต่ประเด็นก็เกิดขึ้นคือแม่ฝั่งผู้ชายก็ถามว่าไม่ออกไปทำงานเหรอ
อืม
ซึ่งเราก็พยายามชี้แจงว่าไม่ได้จะเข้ามา ที่จะต้องให้ผู้ชายเลี้ยง เราก็บอกไปว่าเราไม่ได้แบบรบกวนอะไรผู้ชายเลย
ค่ะ อืม
ที่หนูมาอยู่หนูก็
ค่ะ
ช่วยแชร์ค่าน้ำค่าไฟนะคะ คุณแม่เขาก็ไม่เข้าใจ แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายเป็นลูกคนแรกของตระกูล ทุกคนเป็นห่วง
เขาคิดว่าเราไปเกาะลูกชายเขาเปล่าคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นปัญหาที่แบบ ทำไมหนูยังเจออีก
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทาง AmarinTV HD ช่อง 34